สวัสดีค่ะนะคะ 3 ปีนักษัตรนี้นะคะ ซินแสขอแสดงความยินดีด้วยนะ ท่านพ้นเคราะห์พ้นชง พ้นการถูกให้ร้าย แล้วก็พ้นเรื่องต่างๆที่ปวดหัวมาในระยะเวลา 3 ปีแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ปีนักษัตรที่เรียกว่าตัวเถาะตัวมะโรง แล้วก็ตัวจอนะคะ เดี๋ยวก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นที่ตัวเถาะเลยนะคะ ในภาษาจีนกลางตัวเถาะหรือนักษัตรเถาะหรือตัวกระต่ายเนี่ยเรียกว่าเหมานะคะ ปีเหมาเองหรือตัวที่มีนักษัตรกระต่ายทุกพศหรือท่านที่เกิดปีกระต่ายวันกระต่ายเดือนกระต่ายยามกระต่ายหรือยามเหมานะคะ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาคือปี 2566 แล้วก็ปี 2567 นั้น เป็นปีที่ท่านค่อนข้างจะปวดหัวนะคะ กับเรื่องผู้ใหญ่กับเรื่องผู้คน หรือแม้แต่เรื่องความรักและเรื่องเพื่อนนะคะ บางคนนะคะก็ถูกหลอกให้รัก บางคนก็โดนคนถูกหลอกใช้นะคะ แต่ว่าเมื่อเข้าสู่ปีมะเส็งหรือปีหยีซื่อซินแสขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านจะพบคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ท่านมีโอกาสที่การงานที่ท่านทำมาในระยะเวลา 2-3 ปีเนี่ยท่านจะได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็มีคนเสนอผลงานท่าน แล้วก็ให้การยอมรับในฝีมือความรู้ความสามารถและยอมรับในความรักของท่านนะคะ ท่านจะพบแต่ความโชคดีแล้วค่ะ และส่วนในปี 2567 ที่ผ่านมานะคะ คนที่เกิดปีกระต่ายหรือปีเถาะนะคะ มักถูกให้ร้ายถูกนินทาถูกเข้าใจผิด นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ท่านจะพ้นมลทินอันมัวหมองทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นราบรื่นแล้วก็เจอแต่สิ่งที่ดีๆซินแสขอยินดีกับคนที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายทุกพศด้วยนะคะ และอีกพศหนึ่งนะคะ นั่นก็คือปีมะโรงค่ะ ปีมะโรงหรือปีเฉินนะคะ ในหลักการของปาจื่อโหราศาสตร์จีนนั้นนะคะ มังกรในดวงชะตาคนให้มีได้แค่ตัวเดียวค่ะ และใครที่เกิดปีมังกรและเจอปีมังกรซ้ำนะคะ เขาเรียกปีแห่งการเค่อฉิงและการให้ร้ายนะคะ บางคนเสียญาติผู้ใหญ่ บางคนถูกผู้ใหญ่โกงเงิน บางคนนะคะถูกสวมเขาหรือบางคนเนี่ยต้องใช้หนี้แทนผู้อื่นสำหรับคนที่เกิดปีมังกรหรือบางคนเนี่ยนะคะ ถูกโกงเงิน ดังนั้นนะคะ ในปี 2568 นี้เรียกว่าปีหยีซื่อ ชาวมังกรจะพบแต่ความโชคดี ใครที่ทำงานต่างประเทศนะคะ มักได้รับการสนับสนุน ท่านมีโอกาสได้พบคนรู้ใจแล้วก็มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น เน้นทำงานต่างประเทศและใครที่ทำงานสายมูที่เกิดในปีมังกรนะคะ ท่านจะโชคดีมากๆ ปีนี้นะคะชาวมังกรก็เน้นให้ไหว้นะคะ พญานาคก็ได้นะคะ หรือไม่ก็คือศาลเจ้าที่มีงู ถ้าใครมีงบหน่อยก็ให้บินไปที่ญี่ปุ่นนะคะ หรือถ้าใครมีงบมากหน่อยก็บินไปที่ฮ่องกงก็ได้นะคะ ไปไหว้ศาลเจ้าแม่ดอกทองก่ำฟ้าเหลิงๆนะคะ ท่านก็จะพบกับความโชคดีซินแสก็ไปมาค่ะ ชาวมังกรนะคะ พ้นเครียดพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นคนหลอกลวง เจอแต่สิ่งที่ดี ปี 2567 จะเป็นปีที่ดีของท่านในเรื่องของบริษัทใหญ่ๆ สนับสนุนท่านในเรื่องของการทำงานนะคะ ยังไงก็ยินดีกับชาวกระต่ายแล้วก็ชาวมะโรงทุกพศด้วยนะคะ คนที่ติดตามซินแสเนี่ยย่อมรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าเวลาซินแสพูดปีชงซินแสจะพูดทุก 60 ปีพศนะคะ ท่านก็จะได้รับความรู้ใครอยากรู้ก็ไปฟังใน คลิปต่างๆที่ผ่านมาในทุกช่องทางค่ะ ต่อมานะคะ ซินแสขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่เกิดปีจอทุกพ.ศ. ด้วยนะคะ ปีจอนะคะ เมื่อปีจอเจอมังกร ปีจอจะเสียเงินนะคะ ถ้าคุณเกิดปีจอ วันจอ เดือนจอ ยามจอนะคะ อาจจะได้หลักปีอาจจะเสียญาติผู้ใหญ่นะคะ หลักเดือนอาจจะได้เปลี่ยนงานค่ะ หลักวันอาจจะได้เสียคู่ครองหรือได้เลิกกับแฟนนะคะ ส่วนหลักยามเนี่ยจะมีปัญหากับลูกน้องบริวาร ดังนั้นนะคะ ในปี 2517 ปีมังกรเขียว ชาวจอนะคะ หรือนักษัตรชีทุก พ.ศ. เครียดมาเยอะแล้ว เสียบ้าน เสียรถ เสียเงินนะคะ ย้ายงาน ตกงาน จากนี้จะเป็นปีทองของท่าน และขอให้ท่านนะคะ ตั้งใจทำงาน หมั่นคิด หมั่นทบทวนข้อผิดพลาดอะไรที่เป็น risk assessment นะคะ คุณเนี่ยนะ พิจารณาข้อผิดพลาดของคุณ แล้วก็เอามาเป็นบทเรียน แล้วตั้งหน้าตั้งตา สร้างชีวิตใหม่ สร้างงานใหม่ สร้างโปรเจกต์ใหม่ อย่างมีความรู้ และเอาบทเรียนที่เจ็บปวดนั้นนะคะ มาเป็นตัวอย่าง มาเป็น case study ไม่ให้เราผิดพลาด จากนี้นะคะ ขอให้คนที่เกิดปีจอทุก พ.ศ. จงมีสติศึกษาหาความรู้ให้ดีนะคะ เพราะในอีก 2 ปีข้างหน้า หรือปี 2569 2570 จะเป็นปีที่ดีของท่าน ท่านจะพบกับความรุ่งเรืองเรืองรองในชีวิต อะไรที่ท่านเหนื่อยมาแล้วใน 3 ปี ขอให้ท่านวางมันลง ตั้งหน้าตั้งตา ยังไงก็จะพบแต่ความโชคดีนะคะ ซินแสขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับท่านที่เกิดในปีเถาะนะคะ ปีเหม่านะคะ ปีมะโรงคือปีเฉินนะคะ แล้วก็ปีจอคือปีชี สามนักษัตรนี้พ้นเคราะห์พ้นโศก จากนี้เจอแต่สิ่งที่ดี ซินแสขออวยพรนะคะ และถ้าใครอยากจะวิเคราะห์ตัวปาจื้อหรือโหราศาสตร์จีนที่แตกต่างจากโหราศาสตร์ทุกอัน อย่างที่นักธุรกิจฮ่องกงหรือคนที่บินมาดูกับซินแสนะคะ ไม่ว่าจะในไทยหรือในต่างประเทศก็ดีที่มาพบตัวเนี่ยนะคะ ก็สามารถดูกันได้ในออนไลน์นะคะ แล้วก็ถ้าใครสะดวกพบตัวก็มาพบตัวที่นี่ได้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ซินแสอวยพรทุกคนทุกท่าน พบแต่ความโชคดี ตรุษจีนหยี่ซื่อปีงูเขียวปีนี้ เจอแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรืองตลอดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ